วันนี้ผมจะสุ่มอุปกรณ์เพื่อเอาชีวิตรอด มาดูกันนะครับว่าผมจะได้อุปกรณ์อะไร แล้วว่าเราจะรอดหรือเปล่าวันนี้ โอเค ถ้าพร้อมแล้วงั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่า ก่อนที่เราจะไปเอาชีวิตรอดกันทุกคน เราก็ต้องมาสุ่มของกันก่อนว่าเราจะได้อุปกรณ์อะไรในการเอาชีวิตรอดในครั้งนี้นะทุกคน มาเดี๋ยวมาดูกันว่าดวงผมจะเชงหรือเปล่านะ ก่อนที่จะไปจับฉลากเดี๋ยวมาดูก่อนว่าอุปกรณ์มันมีอะไรบ้างนะ มาใกล้ๆนี่นะทุกคน อย่างแรกคือลอกกระปุกนะฮะ นี่โอ้โหแจ่มๆนะครับ อย่างที่สองก็คือนี่สว่าน เฮ้ยอันนี้ก็เท่เหมือนกันนะแล้วมันจะใช้ยังไงวะเนี่ย แปลกดี ต่อมาครับทุกคน รถบังคับ โอ้โห รถบังคับเนี่ยนะ โอเค แล้วก็น่าจะได้อยู่แหละ อันที่สี่ฮะ ทำไมวะเนี่ย <laughs> เอาไปทำอะไรได้วะเนี่ย เอาไปกินเหรอ ต่อไปครับทุกคน อันที่เท่าไหร่นะ
ห้า
อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย เอาไปตกปลาเลยเดี๋ยวของเล่นแมวไม่ใช่เหรอเนี่ย โอ้โห ของเล่นแมวฮะอันที่ห้าเฮ้ยแต่มันก็น่าจะใช้ประโยชน์ได้อยู่ ดูดิ เอาไปทำเป็นเหยื่อปลอมก็ได้เนี่ย
ฮะ
<laughs> เอาไปชำแหละไง ชะโดชะโด กระป๋องครับทุกคน กระป๋องน้ำอัดลมเลยจ้า โอ้โห กระป๋องน้ำอัดลม มันจะทำอะไรได้ปะเนี่ย โอเค อันต่อไปครับทุกคน ไม้จิ้มฟัน What ไม่สาดใส่ปลาวะ เฮ้ย มันก็น่าจะแบบก่อไฟได้อยู่นะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อันสุดท้ายนะทุกคน อันสุดท้ายเป็นไม้ไผ่ ใครมาตัดอะไรตอนนี้วะ แต่นะตั้งนานไม่มาตัดนะ โอเค ก็อุปกรณ์ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ ลืมบอกไปครับทุกคนนะ อันนี้เป็นอุปกรณ์แถม นั่นก็คือเหยื่อตกปลานี่เอง เดี๋ยวมาดูกันว่ามันคืออะไร นี่ มันดีมากเลยนะ นี่ ผมก็ไม่เคยใช้มาก่อนเหมือนกันนะ เป็นเหยื่อตกปลาแล้วทุกคนโอ้แต่มันจะใช้ได้สำหรับบ้านเราไหม อันนี้ก็ไม่รู้นะ ว้าว อะไรวะเนี่ย
ไหนลองชิมสิ
หา ลองเปิดดูดู โอ้ ปิดมาอย่างดีเลยว่ะ โอ้ โหเขามันทำมาแน่นหนามากเลยทุกคน ไปลองเจาะนิดนึงฮะ กลิ่นหอมอยู่ แต่ว่ามันต้องเอาผสมน้ำอ่ะผสมน้ำทุกคนพอหมาดๆแล้วก็ปั้นๆใส่กับนี่ตะขอ นี่ อุปกรณ์ก็จะแถมมาแค่นี้แหละ นี่2อย่างนะอันนี้อีก3อย่าง <laughs> เป็น3อย่างนะสำหรับไอ้พวกนี้ก็เดี๋ยวสุ่มเอาว่าวันนี้เราจะได้อะไร ไป เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้อะไรทุกคน มาครับตะกล้องมาปิดตาไหมนี่ปิดตาไหมเนี่ย
กดเลยนะ นี่นะกล่องนะนี่นะ ฮะ
ปิดตาไหมเนี่ย
อยากมื่นตาป่ะคัน
เอาไว้สูงๆก็ได้ทั้งนั้น เดี๋ยวจับเอง
มาดูกันว่าใครจะได้ใบดำหรือใบแดง
คนเละคนเล่นอะ เฮ้ยเฮ้ย จะได้แล้ววะเนี่ย ตากล้องเปิด
ไปเลยเหรอ
เปิดครับได้อะไร เฮ้ยอะไร
สว่าน
เฮ้ย โอ้ my god สว่านอะไรวะเนี่ย เราได้สว่านนะ โอ้แย่แล้วขออุปกรณ์เพิ่มเติมอีกอันหนึ่งได้ไหม
อะไรอะอะไร
ขอเป็น อุปกรณ์เสริม เป็นลอกเก่าได้ปะ มันอาจจะใช้ได้ถ้ามีลอกเก่า
งั้นก็เอาอย่างนี้ละกัน
อะไรอ่ะ
คุณจะต้องเล่นเกมก่อนถ้าชนะคุณจะได้สิ่งนั้นไป
เฮ้ย เฮ้ยเกมอะไรอ่ะ
ปล่อยยิงฉุบ
ฮะ โอ้ยยิงฉุบเนี่ย
สามครั้ง
โอ้มาครับ
ใครชนะสามครั้งคนนั้นก็ถ้าคุณชนะน่ะคุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการแต่ถ้าฉันชนะก็คือก็ไม่ได้
มา <laughs> ออกอะไรออกอะไร
ฮะ
ออกอะไรฮะ
ออกกำปั้น
สาระ <laughs>
หนึ่งสองสาม
ว้าวมีโมโนโต้อีกโกดีเนาะหนึ่งแต้มแล้วนะหนึ่งแต้มแล้วนะ
มา
ต่อไปครับ
จอกันไก่ หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยโอ้ my god มาอันสุดท้ายฮะมา
มาจะออกกำปั้น หนึ่งสอง
เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ เอาไหมมาอันสุดท้ายฉันจะทำให้ได้เลย กูจะทำไม่ได้ในชิบหาย
ฉันได้หนึ่งแต้มแล้วนะอ่ะเสียออกกระดาษนะ
มา
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเอ้า
ก็ได้สิ่งที่คุณต้องการไปแล้ว
yes ได้เลยเว้ย ไหนสิ่งที่ต้องการ
แกต้องการอะไรล่ะ
โว้ นี่ หลอกข้างๆครับผมนี่ได้มาแล้วนี่ผมจะเอาแค่นี้ ได้แล้วเว้ยใช่เนี่ยแค่เนี้ย
แค่นั้นนะ
นี่ผมคิดไว้ว่า
มันจะไปใช้อะไรได้อะ
ผมจะใช้อย่างนี้นี่ไงใส่อย่างเงี้ยมันน่าจะใช้ได้ ติดแล้วให้มันอยู่ลักษณะแบบนี้เอ้ยใช้ได้เลยเนี่ย genius แปลงเรียบร้อยนี่ได้แล้ว มา เดี๋ยวผมจะใส่เชือกเข้าไปนะครับนี่สายพี ว้าว โอเคเชดก็เท่อะ โอ้ระบบไฟฟ้าเอ้ยมีสายหน้าด้วยว่ะ <laughs> โคตรเท่
คิดได้ยังไง
เฮ้ยโคตรเท่เลยอะนี่น่าจะใช้ได้นะโอ้โหแจ่มๆเลยอะแต่จะใส่นี่แต่ขอเบอร์6นะฮะเล็ก เล็กๆพอเพราะว่าสระนี้น่าจะมีแต่ตัวเล็กอะ นี่ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปออกเดินทางกันเลยนะจ๊ะ ไป let's go ว้าว เฮ้ยทุกคนเราถึงหมายแล้วนี่ หมายที่เราจะเอาชีวิตรอด ไปเดี๋ยวเราจะต้องลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปจัดการเรื่องเหยื่อกันก่อน เฮ้ยทุกคน หมายนี่มันมีหอยด้วยอ่ะ ดูดิ
ใช่เพิ่งรู้ว่ามีหอย
อุ้ยหอยลาย หอยลายเต็มเลยดูมันตายอ่ะ
เหมือนเธอเอามาปล่อยหรือเปล่า
ใช่เหรอ มันก็เลยขยายพันธุ์นะ
อืม
My gosh
แต่ตอนนี้น้องก็น่าจะตุยละ
เพราะมันร้อนไงเดี๋ยวเราจะจัดการเรื่องเหยื่อกันก่อนนะฮะ
ไม่ต้องทำเยอะ
นิดเดียวพอเนาะ นี่ไม่เคยใช้เหมือนกันนะเดี๋ยวเรา ใส่เข้าไปเลย
น้ำเยอะจังเลยอ่ะ โอ้สีชมพูเลยนะ
สีชมพูนี่
อันนี้มันมีแต่สีอย่างนี้หรือว่าค้ามาเองเนี่ย
สีเดียวนี้แหละ กลิ่นหอมมากเหมือนไอ้อันนั้นอะที่เอาไว้ใส่สตรอเบอรี่อะ ดูดิมาดูใกล้ๆนะกล้อง
ไกลๆก็เห็น
มันยืดๆเหมือนชีสเลยอะ โอ้มันเป็นแบบยืดๆเหนียวๆอะ อุ้ยปลาได้กลิ่นปุ๊บมาแล้วว่ะดีเวอร์ อ่ะได้ลองตอนน้อยๆก่อนนี่ เกี่ยวเข้าไปนะเราต้องเอาไปไกลๆฮะทุกคนไม่รู้ว่าจะกินหรือเปล่าเนี่ยปลาแถวนี้
น้ำมันน้อยเนาะ
ใช่
มันเห็นคนน่าจะตื่นอยู่ ได้อยู่
ได้อยู่ เฮ้ยมันสั่นโพด โอ้ย เนี่ยเอาไปในป่า เฮ้ย
อี
เฮ้ย ที่ปะวะ ลมป่ะ
ล้มมันยังไม่เห็นตัวตอดเลย ปล่อยปล่อยปล่อย
ไปใส่ในนู้นไหม ข้างในเลย คือตรงนี้มันตื้นเกิน
ก็ลองดูดิ เออ
จะ
เหลือแค่อย่างเดียว
รอ ม้วนสายให้มันตึง โอเค ต่อจากนี้ก็รอฮะ มันจะกินเหรอวะ
เหยื่ออันนี้เหมือนมันจะไม่ตอดเลยดิ มันไม่อร่อยเหรอ
ไม่รู้ ทำไมในโฆษณามันแบบกัดดียังวะ
เออของจีนไง
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่ เฮ้ย น่ากินอ่ะ
สีชมพูใช่ไหม
ใช่ กลิ่นรสชาติมันเหมือนแบบสตรอเบอรี่เลยอ่ะ
ปลามันรู้จักสตรอเบอรี่ไหม
เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ตอดเลยว่ะเฮ้ย โฆษณาเกินจริงไหมนี่
ซื้อจากไหนนะ
TikTok
TikTok ไม่หมายถึงใครรีวิว
จีนรีวิว
แต่เราเพิ่งเอาลงเองนะ
หรือมันต้องอ่อยเหรอ มาลองอ่อยตรงนี้ดิ
มันใกล้ไปไหมมันกลัวเราเปล่า
ไม่กลัวหรอกลองตรงนี้ดิ เอ้ยไม่เห็นเหมือนในโฆษณาเลยปะ มันหมดแล้วมั้งอ่ะ ว้าวสลาม
ทำคำบักใหญ่ทีนี้
อุ้ยเหมือนสลามเลยว่ะ เยี่ย ไปละ <laughs> แดกแทนได้ไหมเนี่ย
ถ้าไม่กินผมกินเอง
มันเหมือนสลามเหมือนของเล่นนะไอ้เฮ้ย เหมือนจริง แล้วก็เหมือนสตรอเบอรี่
เหมือนหมากฝรั่ง บอกแล้วว่าสู้หัวอาหารไม่ได้
หัวอาหารก็
สู้หัวอาหารกับข้าวเหนียวบ่ได้
ทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่า มันไม่มีปลานิลโอ้ มือแดงเลยวะ <laughs> มือแดงเลยวะเฮ้ยไหนดูซิมันต่อจากน้อยบ้านั่น โอ
โอ้้
ไม่มีเมื่อกี้ได้ดึงมานี่ ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะแสดงว่ามันไม่กินเลยทำไมวะมันไม่แสบหรือยังไงเนี่ย
ก็น่าจะอย่างเดียวแล้วแหละ
อะไร
ไม่แซ่บ
กินหน่อยเถอะ <laughs> ให้มันกินหน่อยเถอะเนี่ยแค่นี้มันก็ยังไม่กินเลยเนี่ย
สงสัย
หัวมอง พวกมึงทำอะไรกัน
แต่เหมือนเธอดึงมาแล้วมันเข้าฝั่งเลยนะ
เฮ้ยเรียบร้อยอุ้ย เห็นปะ
ไม่เห็น
อุ้ย
แต่ในกล่องน่าจะเห็น
อุ้ยเมื่อกี้เต็มคำเลย มันไม่ติดได้ไงอ่ะเฮ้ยมันเอาหน้า เรียบร้อยป่ะ เฮ้ยมันตอดอยู่เมื่อกี้โคตรใหญ่เลยเห็นปะ
เห็นแต่คลื่นน้ำแต่ว่าในกล่องน่าจะเห็นอยู่มั้ง
โอ้ my gosh อุ้ยมันเอาอยู่มันเอาอยู่เว้ย ถ้าพระแดงน่ามีรุ่นกว่านี้วะแต่พวกปลาตะเพียนน่ะมันจะกิน
แต่เรามันก็มีตัวเบิ่มๆอยู่แต่มันไม่ออกมา
ไปวางใหม่วางกลางแม่งเลย ให้ปล่อยซ้ายก่อนโอเค
ค่อยๆนะระวังลื่น
กี้นี่มันกระตุกแบบตึ้งเลยอ่ะ แสดงว่ามันมีลุ้นอยู่
ทุ่นหรือเปล่า มันอยู่ข้างใน
ไหนอ่ะ
ตรงเนี้ย
เนี่ยนะ เออนั่นแหละโอเคไป รอต่อไปจ้ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว
ขยับนะ
แมงเจ้า
ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นชัดไหม
มาแล้วอุ้ยอุ้ย อุ้ย
เรียงขนาดนี้หมดแล้วปะวะ
อุ้ยอย่าหมดปะน่ะ
นิ่งแล้วเด้
เงียบไปว่ะ
เดียวหมด
ใช่เหรอกระชากทีเดียวหมดเลยเหรอ
มันกระชากตั้ง 2-3 ที
โอ้ หมดจริง
โอ้เท่ เฮ้ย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  เท่อะ
เบ็ดแบบออร์แกนิก
อุ๊ย
หัวกัด เฮ้ย เราเอาชีวิตรอดใช่ไหม
อืม ทำไม
ได้อาหารแล้ว ผลชิบหายเลย
โอ้ทางดังใส่เลยดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อะไร
การเอาชีวิตรอดครั้งนี้เราจะสำเร็จหรือไม่ ดูสิ โอ้
เราต้องได้สักตัวก่อนที่ฝนจะตก
ฝนตกไม่กลัวครับกลัวไม่ได้กินน้ำปั่น
ไปลุย
ไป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 มุมเดิมมุมเดิมมุมเดิม มุมเดิมมุมเดิม เดี๋ยวเขาจะทำตัวเนียนๆ จุ่มน้ำดูร้ายมันกันนั่นเด้
ใช่
เออ จะดึงกลับมาทำไม ไม่รู้เห็นข่อยสิกินบ่นี่
เอามา
โยนจากมุมข้างนู้นเหรอ
เดี๋ยวมาเป็นมุมนี้
โยนไปตรงโล่งๆไม่ต้องเอาตรงรกๆ ตรงนั้นเลยแล้วก็จบ
จอบซ้อมเบิงแหนมเบิงเจ้าไปกับเขา
หมดแล้วไหมอ่ะ
มันเร็วแถะกระตุกที่เดียวหมดเลยบ่
หมดแล้ว
หมด
โอ้
มืด เกลี้ยง
ไม่ใช่แท้จะต้องได้ใส่คำโตๆนี่
จะได้ใส่คำโตๆแล้วก็แบบหย่อนลงมัน
โอ้โห
คำโตๆฮะ
โตเกินหรือเปล่า
คำโตๆฮะ
โตๆให้เขาอิ่มเลยเหรอ
จะให้อิ่มเลยคำเดียวรู้เรื่อง
ตรงนั้นแหละได้อยู่ ไม่ เธออย่าใจร้อนเด้ปะคือมันตอดไปแล้วครั้งหนึ่งไง
ปลาซิว
เราก็ต้องใจเย็นไงปลาซิวอะไรตอดใหญ่ขนาดนั้น อยู่นั่นแหละ
ผมว่าผมเอาทุ่นไว้สูงสูงเกินไปนะนี่ ของมันน่าจะสูงเกินไปนะเดี๋ยวผมมาไว้ด้านล่างแล้วกัน
เอาทุ่นน้อยๆไหมเอาพวกแบบมันยุบแล้วเราได้ดึงน่ะ ถ้าคอเราใหญ่เกินเหรอ
ใช่ รอต่อไปจ้า รอไปเด้อจ้า ระหว่างที่รอเราเก็บผักบุ้งไปผัดไหมน่าจะขี้แตกเราดูมันจะกินไหมทุกคน โอ้คลิปนี้จะเฟลอีกแล้วเหรอ ไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย เรียบร้อยเลยไหมน่ะ เอาเฮ้ยเฮ้ย มันติดเลยไหมน่ะ เพราะว่าหมด กระตุกทีเดียวนิ่งเลย
โอ้
<laughs> หมดจริง
หมดจริง คุณพี่มาหลอกกินฟรีเหรอเนี่ย
<laughs> ปลาหมอแน่เลยเมื่อกี้
โอ้บุฟเฟ่เนาะมาหลอกกินฟรีว่ะ
มันหลอกให้รักให้หลงให้ติดแต่มาหลอกให้ฉันนั้นคิดไปไกลคลิปนี้เราจะเฟลได้ไงอ่ะปลาหมอสักตัวก็ไม่ได้หรอก
ปาเมาบอกฉันเรียนมาเยอะ
ตึงเยอะใส่เดือนเว้ยได้แน่ ปลาหมอนี่ กินโคตรดีอ่ะ น้ำอะไรปะ ฝน
ฝนตกนี่คือได้ปิดคลิปเลยนะ ไปโยนไปโยน มุมเดิมไหมน่ะ
นั่นแหละ ฝนอะมาแล้วอุ้ยนั่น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 
อุ้ย
นานนาน อุ้ยขึ้นเม็ดขึ้นเม็ด มาอะไรวะ ขึ้นเม็ดเลยเมื่อกี้
ขึ้นเม็ดหรือฝน
ไม่เมื่อกี้มันขึ้นเม็ดเลย มันกระตุกปุ๊บเราต้องฟึบเลย ปลากระดี
หมดจริง มาหลอกกินฟรี
มันมีแต่ปลาเล็ก
น่าสงสารเขานะคะ
วันนี้เราเอาชีวิตไม่รอดแล้วเนี่ย ให้ตาย
ไม่รอดเพราะอะไรคะ
ปลาไม่กินเฮ้ยมันกินแต่ปลาเล็กอะ ดูดิ ปลา
งั้นเราก็ต้องเก็บผักบุ้งไปผัดจริงๆแล้วแหละ
นี่คำโต
โตไปแป้ว
โตไปแป้ว
โตไปคำใหญ่โพด
นี่มันตัวใหญ่คำโตยิ่งตัวใหญ่เลย
น้ำแค่นี้มีตัวใหญ่ขนาด
ตะเพียนใหญ่อะ
ทำไมต้องทำอย่างนี้
แสบๆไง
โอ๊ย ไก่พูด โอ้ บอกแล
แย่ว่ะ
้วอ่ะใช่ไหม
แย่ว่ะ
โอ้เหลือตังเยอะนี่มันเราก็นั่งตกมา30 นาทีแล้วนะ
มันยังไม่ได้ช็อตเลยอ่ะ
นั่นแหละ เหยื่อละลายน้ำหรือเปล่าวะเนี่ย
โอ้ย
อุ้ย
นี่ไง <laughs> โอ้ย เรียบร้อยเลย
มันต้องใช้อย่างนี้เหรอ
ใช่ ว้าว สายสดไม่อดตายปะโม
ว้าว
เฮ้ยหนึ่งแต้มฮะ โอเคพอ คลิปนี้ <laughs> อย่างน้อยก็ไม่เหี้ยว
30 นาทีอ่ะ
โอ้ 30 นาทีได้ตัวเดียวเฮ้ยถ้าไปบ่อแบบว่าเสียตังค์อ่ะน่าจะได้แบบตัวใหญ่ๆ
อืม
โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะจ๊ะใครชอบก็ลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยโอ้โหวันนี้ได้ปลาหมอนะจ๊ะ เย้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปละ See you again next time บ๊ายบาย